สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ ต้อนรับ ปีฉลูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นคลิปพิเศษที่เป็นคลิปที่พูดถึง วิธีแก้ชง ไม่ว่าจะชงแบบตรงๆ หรือชงร่วมตามหลักทางพระพุทธศาสนา นะครับ แก้ชงตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีฉลูนะ ปีนักษัตรฉลู ก็ มีปีที่ชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชงแบบตรงๆนะครับ ก็คือปีนักษัตรมะแม นะครับ คือคนที่เกิดในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใครที่เกิดในพศนี้ ถือว่าท่านชงแบบตรงๆชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นปีเกิดก็คือเป็นนักษัตรมะแมนะ ส่วน ก็จะมีชงแบบ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือชงร่วมนะครับ ก็คือปีนักษัตรมะโรง แล้วก็ปีนักษัตรจอ อันนี้นะครับจะเป็นชงร่วม ซึ่ง สำหรับคนที่เกิดปีชง ไม่ว่าจะชงแบบตรงๆ หรือชงร่วม ท่านก็ควรที่จะไปสั่งสมบุญสะสมบารมีทำบุญทำทาน โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งเลย ท่านทำบุญกับพ่อกับแม่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ในบ้าน ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตของท่าน นะครับ หรือใครที่พ่อแม่ท่านได้จากไปแล้วล่วงลับไปแล้วดับขันไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน สิ่งเหล่านี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาของท่าน ให้มีความสมบูรณ์พูนผลแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองอุปสรรคปัญหาจะไม่เข้ามาใกล้จะไม่เข้ามาก้ำกายทำงานกิจการอะไรประกอบอาชีพนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นคล่องตัวนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับทำบุญในการบริจาคโลงศพให้กับคนไร้ญาติคนไร้ที่พึ่งคนที่ไม่มีญาติคนยากไร้ หรือแค่เรามีส่วนร่วม ในการทำบุญนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะหนุนนำส่งเสริมท่านเช่นเดียวกันทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น นะครับราบรื่นขึ้นมีความสุขอายุยืนยาวนะครับปราศจากโรคภัยนะครับ อันนี้คือข้อที่สองข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือทำบุญบริจาคโลหิต นะครับหรือบริจาคเลือดนะครับกับหน่วยงานต่างๆนอกจากจะทำให้ท่านสุขภาพดีแล้วนะบริจาคเลือดนี่ นะครับเลือดของท่านก็อาจจะไปช่วยชีวิตของใครอีกหลายคนที่เขาต้องการเลือดอยู่ให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับบุญนี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมให้ท่านชีวิต เป็นสุขครอบครัวเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง นะครับอันนี้คือข้อที่สามในการบริจาคโลหิตนะครับข้อที่สี่ นะท่านไปไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลา หรือช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้เขารอดพ้นจากความตายรอดพ้นจากความทุกข์ยากความลำบาก นะครับ บุญเหล่านี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมท่านให้สุขภาพดีโรคที่เป็นก็หายโรคที่ไม่มีทางรักษาก็มีหนทางขึ้นมาชีวิตก็มีความสุขมีความราบรื่นครอบครัวก็มีสุข นะครับอันนี้คือข้อที่สี่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือปลูกต้นไม้ นะครับไม่ว่าจะปลูกที่บ้านตนเอง ปลูกที่ในที่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับแก่สาธารณชนหรือเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ท่านทำนี้ปลูกต้นไม้นี้มันจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับของสิ่งมีชีวิตน้อยน้อยใหญ่เป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นด้วยบุญก็จะหนุนนำส่งเสริมท่าน นะครับให้ชีวิต นะครับมีความร่มเย็นเป็นสุข นะครับอันนี้คือข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ซึ่งถ้าท่านมีโอกาสนะครับว่างเว้นจากภารกิจว่างเว้นจากการทำงานนะครับได้ไปทำสักข้อสองข้อนะครับบุญเหล่านี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมท่าน หรือถ้าหาโอกาสไปไม่ได้อย่างน้อยที่สุดข้อที่หนึ่ง นะอย่างน้อยที่สุดเลยข้อที่หนึ่งก็คือทำบุญกับพ่อกับแม่ไม่มีเวลาเลยโทรไปหาท่านพูดคุยกับท่าน นะครับแค่นี้พ่อแม่เขาก็มีความสุขแล้วเมื่อพ่อแม่มีความสุขเราทำให้พ่อแม่มีความสุขแค่นั้นแหละครับบุญหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาของท่าน นะครับให้มันดีขึ้นแน่นอน นะครับอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือวิธีแก้ชงทั้งชงแบบตรงๆชงร่วมตามหลักพระพุทธศาสนานะครับตามหลักพระพุทธศาสนาก็จะประมาณนี้ซึ่งถ้าท่านทำแล้วชีวิตก็จะ ดีมีความสุขราบรื่นหนุนดวงเสริมบารมีนะครับดวงชะตาของท่านให้ดีขึ้น นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทำกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ